ตอนเด็กๆผมเคยปรารถนานะอยากจะมีชีวิตที่สบายมีความสุขก็คือ เหมือนที่ใครๆหลายๆคนฝันนะว่านอนตื่นสายๆอยากกินอะไรก็ไปกินแล้วก็กินแบบ junk food อะพวก เฟรนช์ฟรายไก่ทอดแล้วก็เบอร์เกอร์ แล้วก็ป๊อปคอร์นนั่งดูหนังทั้งวันนะครับแล้วก็ทำอะไรที่ตัวเองอยากทำแล้วก็มีเงินเยอะๆมากองอยู่ตรงหน้าใช้ชีวิตแบบนั้นเลยนะครับ พอผมโตมาเนี่ย เชื่อไหมครับว่าวันที่ผม พอจะมีรายได้ขึ้นมาแล้วกันแล้วก็ทำแบบนั้นได้ ผมก็เลือกที่จะทำแบบนั้นนะ ทำได้อยู่ประมาณเดือนหนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับ ความรู้สึกที่เห็นคุณค่าในตัวเองอ่ะมันหายหมดเลยอ่ะ คือผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าการที่เราได้ทำงานได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะได้ความภาคภูมิใจหรือ self-esteem เข้ามากับตัวเองด้วยนะครับผมเลยอยากจะมาเทียบกันระหว่างคำว่าสบายกับลำบาก เวลาเราสบายอ่ะเราดูเหมือนจะมีความสุขมากกว่าเรียกว่าลำบากผมไม่อยากเรียกว่าลำบากนะเรียกว่าสบายกับได้ทำอะไรแล้วกันว่างกับไม่ว่างก็ได้ณขณะที่เราว่างอ่ะมันดูเหมือนดีนะได้ทำอะไรที่มีความสุขแต่พอมันถึงจุดที่เราทำแบบเนี้ยสม่ำเสมอทำอยู่ตลอดเวลาสิ่งที่เกิดขึ้นคือ มนุษย์อ่ะ จิตใต้สำจิตวิญญาณของเราภายในจริงๆอ่ะต้องการความสำเร็จ แล้วเราจะทำให้เกิดความสำเร็จและความภาคภูมิใจและเกิดความเป็น self esteem หรือสิ่งที่ผมเคยบอกตลอดเลยว่าเมื่อเราจะใช้ชีวิตได้ด้วย ไฟฟืนชั้นดีอ่ะคือความสำเร็จในทุกๆวัน พอผมมาตกผลึกกับตัวเองตรงนี้นะวันเนี้ยทุกวันเนี้ยผมกลับมานั่งดูตัวเองวันนี้นะฮะรู้สึกว่า เฮ้ยช่วงเนี้ยจริงๆก็ไม่ได้มีเวลาว่างแบบนั่งดูหนังหรือทำอะไร เลยนะต้องทำอะไรหลายๆอย่างเต็มไปหมดแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันประกอบเกิดจากการที่ผมเนี่ย ตั้งจิตตั้งสติแล้วก็เลือกทุกอย่างที่ผมรักเข้ามาในชีวิตจริงๆมีหลายมิติมากเลยทุกวันนี้ก็คือ งานก็ทำก็มีความสุขถูกไหมฮะ ลูกก็ต้องเลี้ยงแต่เราเลี้ยงเราเขาด้วยความรักด้วยความสุขเรารู้สึกมีความสุขทุกครั้งได้ออกกำลังกายนะได้กินอาหารที่ เราเลือกที่จะกินเพื่อสุขภาพที่จะดีขึ้นได้มาเปิดกลุ่มทำสมาธิได้มาเทรดหุ้นหรือศึกษาเรื่อง Forex แล้วก็ทำอะไรต่างๆทั้งวันไม่ว่างเลยนะครับมีกิจกรรมอื่นๆบางทีมีดำน้ำตีกอล์ฟไปว่ายน้ำไปเที่ยวไปออกทริปหลายๆอย่างแต่ผมกลับรู้สึกว่าชีวิตที่ไม่ว่างตรงเนี้ย พอเป็นชีวิตที่เราเลือกแล้วเราได้ทำสิ่งเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเป็นงานแล้วสำเร็จทุกๆวันน่ะเรารู้สึกดีมีความสุขแล้วมัน fulfill ได้ดีในลักษณะที่ว่าจิตเรามีความสุขมากกว่าตอนที่เราว่างเฉยๆเสียอีกนะครับพอเราว่างมากๆตอนนั้นมันคิดมากฟุ้งซ่านเพราะเราว่างเกินไปครับดังนั้นเพื่อนๆชอบแบบไหนลองพิมพ์มาบอกครับบ๊ายบาย